ยุ้ย จีรนันท์ประกาศตั้งท้องแล้ว สำหรับคู่รักสามีภรรยาทันธนากรและยุ้ย จีรนันท์ ได้ประกาศข่าวดี ได้ตั้งท้องแล้วหลังจากที่ทั้งสองนั้น ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมาสักพัก แต่ก็ยังไม่มีวี่แวว แต่ปีนี้สำเร็จแล้ว โดยล่าสุดนั้นยุ้ย จีรนันท์ได้โพสต์ภาพอวดที่ตรวจครรภ์ และคลิปอัลตราซาวด์ดูลูกในท้อง และยุ้ยเองได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมได้เขียนแคปชั่นว่า เธอบวกฉันเท่ากับเราสามคน ทุกปาฏิหาริย์ต้องใช้เวลาเบบีน้อยของเรามาแล้ว ดีใจที่สุดมีความสุขที่สุดเลย ด้านทันว่าที่คุณพ่อป้ายแดงก็ได้ออกมาแสดงความดีใจ ไม่น้อยหน้ายุ้ย จีรนันท์เลย โดยอวดที่ตรวจครรภ์พร้อมภาพภรรยาสุดที่รัก พร้อมได้เขียนว่าวันนี้ที่รอคอยเติมเต็มครอบครัวของเรา หนูจะเป็นดวงใจของพ่อกับแม่นะ หลังจากที่โพสต์ของทั้งสองได้แชร์ออกไปนั้น เหล่าบรรดาแฟนคลับและเพื่อนพ้องในวงการ ต่างเข้ามาแสดงความยินดี